อืมฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลหนึ่งสองสามสี่ห้า <coughs> ฮัลโหลอืมได้ยินบ่ได้ยินบ่ล่ะนี่คือเสียงประกาศจากแม่ผู้ใหญ่บ้านเด้อเออบ่ได้พบพ่อพี่น้องบ้านของเฮามัดสี่หามือแล้วละอืมมื้อนี้ก็มีข่าวมีคราวคือเก่าคือเดิมบ่แล้วบ่ทั่วบ่หวิดแม่ผู้ใหญ่คือเก่าหั่นละอืมก็เป็นตัวแทนของหมู่บ้านเนาะก็ต้องเอาหลบโปกข่าวให้พี่น้องได้รับรู้รับทราบบ่สิเป็นข่าวข่าวทางอำเภอบ่สิเป็นข่าวข่าวทางใดก็สร้างอืมก็ต้องเป็นตัวกลางเป็นกระบอกเสียงให้พี่น้องได้รับรู้รับทราบหั่นละเออบ่แล้วมื้อนี้ก็มีความดีความศูนย์ความบ่ศูนย์หลายเรื่องหลายราวมื้อนี้ค่ะจักสองสามเรื่องพอมื้อนี้บ่ต้องหลายดอกเออเอาไว้ประกาศมือใหม่นั้นสมมุตินี่นะแนวเว้าอืมเป็นสีศูนย์ศูนย์จังไดบุอืมพี่น้องเรื่องที่หนึ่งค่ะเรื่องที่หนึ่งเด้อผู้ใดเปิดทีวีเบิ่งละครอะไรหยังก็เบาๆเสียงไว้มันสิบ่ได้ยินมันสิบ่ทราบบ่ทั่วถึงกันค่ะเรื่องที่หนึ่งพี่น้องช่วงนี้เนาะค่ะเนาะพายุเข้าพายุเข้าเนาะก็จักสิว่าจังไดมันเป็นธรรมชาติก็ให้พี่น้องระมัดระวังเด้อใส่รถใส่ล่าถนนถนนมันมื่นมันหยังขับรถให้ปลอดภัยขับช้าๆอย่าสิขับไวค่ะอืมแล้วก็อันคณะกรรมการหมู่บ้านเด้ออืมอันคณะกรรมการที่ดูแลน้ำประปาไหมเออมันว่ายามแล้งฝนบ่ตกก็พากันสูบน้ำบาดาลให้ใช้อืมถูสบู่ก็บ่ร้อนสบู่ฮอดบ่เป็นฟองบัดยามมีน้ำมีในฝนตกเล็งๆมาบัดนี้ก็คือเก่าไปตรวจสอบให้เรียบร้อยน้ำประปาบ้านใดบ่ไหลไปตรวจสอบให้ครบถ้วนอย่าสิให้แม่ให้อย่าสิให้แม่ศูนย์ค่ะแต่งตั้งมาแล้วไว้วางใจแล้วให้เฮ็ดให้ดีน้ำประปาน้ำประปาเออฝนตกแล้วก็สูบใส่แท่งใส่หยังไว้แล้วก็ปล่อยทำความสะอาดถังให้ดีๆฝนกำลังมาเนี่ยให้แต่อาบน้ำอันนี้ไว้ถูสบู่กับบ่เป็นฟองไว้มื้อละสี่ห้าก้อนพุ่นอาบน้ำก็ได้เออเบิ่งดีๆได้ไหมสาธารณูปโภคของบ้านของเฮาหั่นอืมกรรมการหมู่บ้านไปด่วนเลยเออเข้าใจบ่ได้ยินเนาะอืมเรื่องที่สองเรื่องพายุอืมหลายจังหวัดเพิ่นก็น้ำท่วมพี่น้องใครแหน่บ้านเฮาเนี่ยตกลิ่นๆตกพอได้ซุ่มได้เย็นพอได้น้ำได้ในใส่ให้ใส่หน้าให้เขาให้ปลาได้อยู่ เออ แต่ว่ามันก็สิมีมาเรื่อยๆเด้ อันพายุหั่น จักว่าพายุหยังกะด้อกะเดี้ยแท้แม่ก็บ่รู้ดอก ชื่อพายุแต่ละชื่อนั่นก็พายุหีตีหีตรงหีเขี้ยวพะนะเออชื่อพายุก็จักมันแม่นบ่แม่นดอก พากันแชร์พากันหยังมาในเพจบุ๊กเพจหยังหั่นแม่เห็นอยู่ แต่ว่ามันเป็นข่าวอีหลีบ่ล่ะชื่อพายุหั่นอืมซุอยากสิพากันแชร์มั่ว ตำรวจสิมาจับคอสูเด้ อย่าสิให้เว้าหลายเถาะ อืมระมัดระวังไว้เด้อพี่น้อง อันฝนตกถนนลื่นถนนมื่นถนนหยังขับรถขับลาดีๆระมัดระวัง แล้วก็ฟังข่าวเรื่อยๆค่ะ น้ำสิท่วมน้ำสิท่วม ต้องปลอดภัยต้องปลอดภัยบ้านของเฮาอย่าให้มันคือจังหวัดอื่นน้ำไหล มันก็เป็นทัไฟธรรมชาติคือว่าล่ะ แต่ว่าให้เฝ้าระวังไว้ เออ เตรียมพร้อมเตรียมหยังไว้ค่ะ อย่าลืมเด้อ เรื่องน้ำประปานี่เด้อ เออ ต่อไปบัดนี้ อือออกพรรษาแล้วเนาะพี่น้องขาออกพรรษา ออกพรรษาแล้วก็สิเอากฐินกะหยังกฐินบ้านนั่นบ้านนี้บุญบวชบุญงานตรงงานแต่ง อืมเอาเรื่องซองเด้อซอง เออ นี่ซองอยู่กับแม่ผู้ใหญ่แปดซองนี่ เออกฐินแน่งานบวชงานแต่งแน่เออ อันงานแต่งสู้ก็จะฟ้าวแต่งกันหลายสู้สิพากันแต่งงานเฉพาะหลังออกพรรษานี่ติโอ้ยอดไว้แน่อืมช่วงเปลี่ยนงบประมาณเงินเดือนบ่ทันได้ออกนี่ งานบวชก็เป็นนาคไปก่อนโกนหัวแล้วอย่าฟ้าวบวชอืมจักซองกฐินจักซองหยังเตมาญาอยู่สิบาปบ่บุก็ได้นี่จมก็ได้เออ เป็นผู้ใหญ่บ้านน่ะมันก็ลำบากในการใส่ซองคือกันเด้ออ่าใส่หน่อยก็สิว่ากูขี้ถี่ไปสิมีเงินใส่กระดอกกระเดี้ยแท้อันผู้ใดสิแต่งงานหลังจากนี้แล้วอย่าฟ้าวอย่าฟ้าวอดไว้ก่อนอดไว้ก่อนเงินเดือนบ่ทันได้ออกอยู่แล้วเบิ่งสี่ห้าซองเจ็ดแปดซองบ่พ้องกฐินบ่พ้องงานบวชเศร้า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 ไว้ก่อนเด้ออย่าเอามาอย่าเอามาพอแล้วพอแล้ว อืมพูดละปีใหม่หลังปีใหม่ค่อยเอามาพับเป็นผ้าป่ามาอืมแม่บ่รับแม่บ่รับเศร้ารับซองแล้ว เออบ่พองานบวชบ่พองานแต่งงานกฐินเว้ยเออไผสิมีเงินใส่กระดอกกระเดี้ยแท้เงินเดือนบ่ทันได้ออกอยู่อย่าฟ้าวอย่าฟ้าวบวชก็อย่าฟ้าวบวชแต่งก็อย่าฟ้าวแต่งแต่กฐินก็พอได้อยู่อืมมันสิบาปคันจมหลายก็ได้สองสามเรื่องละมื้อนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะคิดฮอดคิดถึงคือเก่าหั่นล่ะอืมมีข่าวมีข่าวหยังสิมาประชาสัมพันธ์สิมาบอกสิมาเว้าให้ฟังอีกดอกส่ำนี้ล่ะศูนย์